คือผิดถูกไม่ว่า
บอกไม่ถูกอีก
คลายคอติด
กัน ผิดถูกไม่ว่ากัน อยากได้เลขยายเวิร์น ให้อะไรดีเนาะฝันว่ายังไงเนาะ
แต่ខ្ញុំថាមាននឹងនឹងសោ
มี1กับ 2งวดนี้
ចា
อืม
มี1กับ 2
តែ ប្រាប់ខកខកទៅលើ
มี1กับ2ไม่รู้ว่าอยู่บนหรือล่างต้องมี1กับ 2ไม่1ก็2จะต้องมีเนาะ
มันเด้งតែប៉ុណ្ណោះហើយ ចា
อ
ចា
ื
เลขยายเวิร์นเนาะมี1กับ
ม
ប្រាប់ខកខកហ្នឹង
2บอกเคาะเคาะบอกเล่นเล่นใช่ไหม
ចា
อ๋อ
บอกเล่นเล่น
តែ
ยังไม่
มี
ជី
ได้ฝันใช่ไหมคะยายเวิร์นอันนี้
ยังไม่ได้ฝันแต่
ยัง
แต่ว่าชอบ
ว่ายายเวิร์น ชอบเลข 1
แต่ยายซื้อลอตเตอรี่นะซื้อ47
ซื้อ47
จ้า
อ๋อยายซื้อลอตเตอรี่ซื้อ47
แต่ว่าชอบหนึ่งกับสอง
อ้าวแต่ชอบ 1กับ2
จ้า
เอาคุณเลือกเอาแล้วกันหนึ่งสองกับสี่เจ็ดนะ
อ่ะ ครับเอาสำหรับหลายๆคน
กลงวด มานี้ปรับ
ครับ
มันบ้านอยู่อาจจะเราเนาะ
อ๋
ปรับไปได้เท่าตี73និង72
องวดที่แล้ว73กับ 72สามีซื้อถูกยายเวิร์นบอกถูกแต่ว่าบอกเราผิด
จ้า ដល់ទៅ ប្រាប់ ងួនណៃនោះក៏ប្រាប់លេខ4 ខុស
อ๋อบอกเลข4งวดนี้พอเมียนซีอ่ะ
ខ្ញុំថាទៀតបៀតឯងមើលទៅ
เอางวดนี้อาจจะมีเลข4ยายเวิร์นบอก
ខ្ញុំ ស្លាញ់នឹងនឹងសង
แต่ว่ายายเวิร์นชอบ1กับ2
ចា
แต่ซื้อลอตเตอรี่
47
47
ซื้อลอตเตอรี่ 47อุ้ยเราต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่47แล้วตุ๊กกี้
มาสันเลิกจ้า
น่าจะใช่เนอะ
เราต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่47แล้ว
ยายเวิร์น
อายุผมด้วยไงมันอายุ47 47พอดี
จ้า จ้า จ้า
มีคนหลายคนทักให้ซื้ออายุตัวเอง47 48แล้วก็46ให้ซื้อขึ้นซื้อลง
จ้า ซื้อลงซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลงอายุ47 ซื้อลงก็ 46โลออมบานโมเตบัน
เราเอามาฟังนี่ โมอย่างนานี่โมอย่างนา
ยายเวิร์นยาย อ๋อ ยายเวิร์นพา
โมหน้าโมระไม
หลานๆไปรับทุนการศึกษาเนอะ
คือให้ทุนละ500 บาท
จ้า
ทุนละ500 บาทมีกี่คน
ลูกหลานเหลน
เนียงกี่จดดอยมันเนี่ยเนียง
จดแล้วเด้อใครจะไปรับทุนจดไว้นะลูก
หนูจดหมดแล้วแต่
อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณยายเวิร์นทำอะไรครับ
สวัสดีจ้า ห่อข้าวต้มจ้า
ห่อข้าวต้ม
โอ้ยเรามาเร็วไปยังไม่ได้ต้มเลย
ยังไม่ได้ต้มเลยเกือบเสร็จแล้วโอ้นี่ห่อเขาเรียก
ยัง
อันสอง
เก
อันซอม
วิ่งซ้อมละดง
อ๋ออันซอมสละโดงแปลว่าข้าวต้มใบมะพร้าว
จ้า จ้า
ทางมะพร้าว
มัน
จ้า
อันนี้จะมี เป็นของดีของสุรินทร์ใช่ไหม
ของดีของสุรินทร์
มันจะหอมใบอันนี้เนาะ ใบมะพร้าวใช่ไหมคะ
วันนี้คุณยายเวิร์นให้เรามาเอาข้าวใหม่นะครับยายเวิร์นสีแล้ว
อืม ขอบคุณนะคะ
ยายเวิร์นได้ข้าวใหม่แล้วตอนนี้ยายเวิร์นได้เลขหรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เนาะ
อ้อยคอให้กินอ้อยตีนนะ
อ๋อให้ผิดแล้วไม่อยากให้อีก FC ตาม
โอ้ยแต่ FC เขายัง
FC ตามเลขยายเวิร์นเยอะนะ
<laughs>
จะเวทจะห่อแล้วไปฝาก
เนี่ยมึงเกาะจ้ะ
คนอ๋อจะไปฝากคนกรุงเทพ
โกนกีนัง
อืม
ในมึงเกาะกี่เปรยวิกโอ้ยนะ
อ๋อเขาจะกลับมางานกฐิน เขามากฐินแล้วก็เอาข้าวต้มฝากไปให้ลูกให้หลานที่กรุงเทพนี่แหละนี่เห็น
โอ้โห
นี่ยังเลยอัน
ไหมนี่
โอ้โ
อันนี้ข้าวต้มยายเวิร์น
นี้ยัง
ห
นะน่ารักมากเลย
ข้าวต้มมีแต่ใหญ่ๆใหญ่
เอาไปต้ม
อัน
เวิร์น
ข้าวต้มใหญ่ข้าวต้มเนี่ยมีข้าวเหนียวกับกล้วยน้ำว้า
ซอมอันซอม
จ้ะ
ไส้กล้วยน้ำว้าอร่อยนะใครเคยทานข้าวต้มหรือว่าอันซอม ก็จะรู้รสชาติของความหอม ความอร่อยนะ มันต้อง
ห่อใบตองอะง่ายกว่านี้นะ
นี่ห่อยาก ยากนะ
ห่อเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวให้ยายเวิร์นทำให้ดู
ดู
นี่เห็นอ๋อต้องทำอย่างนี้เลย
นี่ค่ะ อ๋อ นี่อ๋อ
อ๋อเอาละเวิร์นยายเวิร์นสาธิต ขอบพระคุณยายเวิร์นนะครับ วันนี้ยายเวิร์นให้ข้าวใหม่ไปทานดีใจมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ถ้าหนังยศอ้อยกับเทศเนี่ยเนาะก็คะเนเจริญเนาะ
อ๋อครับผม
นอกจากยายเวิร์นจะให้เลขแล้วใจดี
ใจดีให้
ให้ข้าวสารไปกินอีก
เอาเราก็500 บาทให้เวิร์นได้ใช้ข้าวมาสาธุ ไม่รู้จะถูกเลขอะไรยายเวิร์นบอกหน่อยวะเอากระซิบหน่อย กระซิบเลขรอเลขยายเวิร์น
อ้อยนุ่งนางใคร
เอ๊ะอยากได้เลขยาย
ไม่รู้ตาให้ขี่รถซาเล้ง
อ้าวเปิด
โอ้โห
โอ้โหหนักมากเลยนะข้าวสาร
หอบข้าวสารไปทานข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์
ข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์ข้าวใหม่
โอ้นี่ได้กินเป็นเดือนเลยเนาะเรา
กินเป็นเดือนเลยสองคนตายาย ไปแล้วครับยายเบิร์นครับ
ไปแล้วค่ะ
ไอเตรเบอร์ไอเตรเบอร์มีหนึ่งไง
ไหนยายเวิร์นบอก
มีหนึ่งมีสองมีหกไง นี่บ้านเลขที่ยายเวิร์นน่ะลุงไปได้จากไหนมาเนี่ยอุ้ยเต่าปลาเยอะเลย
นี่เต่าสองสามตัว
อู้เต่าสองสามตัวจะเอาไปทำอะไรครับนี่
เอาไปปล่อย
อ๋อเอาไปปล่อยสาธุ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะ
ครับ
เต่ากี่ตัวนะนี่
สาม
เต่าสามตัว
ผมเคยจอได้เคยอยู่อยุธยาเขาสั่งซื้อเลย
อืม
เขาให้ตัวละร้อยตัวละร้อยเล็กใหญ่ก็ซื้อ
อ๋อตัวละร้อย ครับ
แต่เขาปล่อยสัตว์ที่เท้าไง
ปล่อยสัตว์สี่เท้า วันนี้อนุโมทนาสาธุกับลุงด้วยเด้อที่ลุงจะเอาจับเต่าได้แล้วเอาเต่าไปปล่อย
ไปปล่อย
อนุโมทนาสาธุ
สาธุด้วยกันครับ
ครับ ก็ถ้าปล่อยถ้าเจอเต่าเขาบอกว่าจะมีโชคลาภถ้าปล่อยเต่าก็จะอายุยืนใช่ไหมตา
ครับ
อืม
เป็นพันพันปี
อายุยืนพันพันปีก็ตาอายุยืนเนอะ
ครับ ครับ
อายุวนะสุขะพละคุณตาอะไรครับ
คุณตาชื่อ
คุณตาชื่อคุณตา
สกุลครับ
อ๋ออันนี้ตาไปหามาเองเหรอคะเนี่ย
ไปหามาแล้วก็ปล่อยต่อ
มันติดยังไงนี่มัน
มันติดรอบ
อ๋อติดรอบอ๋อเต่ามาติดรอบ
เราก็ปล่อยต่ออีกครั้งหนึ่งางคนก็กล้าปล่อยสัตว์ติดเท้าบางคนซื้อวัวซื้อควายเนาะสัตว์ติดเท้า
อ๋อบ ครับ ครับ
แต่เขาต้องการซื้อสัตว์ติดเท้าแล้วตัวละร้อย
อืม
แต่เรามาปล่อยเขาอิสระ
อืม
ให้อิสระเสรีเนาะ
ครับ สาธุสาธุครับลุงขอบคุณครับ สาธุครับ พามาดูอันนี้ชาวบ้านเขาใส่เขาเรียกว่าใส่ไซเนาะหรือใส่อะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแบบนี้นะก็จะได้ทั้งปลาซิวปลาสร้อยปลาใหญ่ปลาเล็กปลาน้อยนะพอได้เป็นอาหารแต่ว่ามีคนลุงท่านหนึ่งนะ มาใส่แล้วก็ได้เต่าไป3ตัวนะเดี๋ยวไปดูเจอลุงตะกี้ลุงก็บอกว่าเนี่ยจับได้จากตรงนี้แหละก็เลยมาดู นะในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆ ประเทศไทยชมครับ SURINTV ฮะวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมความงามครับ ความงามในที่นี้ความงามของทุ่งรวงทอง ทุ่งนาข้าวของชาวนาจังหวัดสุรินทร์บ้านผมครับวันนี้หลายๆคนหลายๆท่านเคยรับประทานข้าวหอมมะลิ จากฝีมือชาวนาสุรินทร์กันแล้วนะหลายท่านที่ยังไม่เคยรับประทานข้าวหอมมะลิสุรินทร์ก็ช่วยกันนะช่วยกันซื้อช่วยกันสนับสนุนข้าวหอมมะลิสุรินทร์อ้าวทุ่งรวงทองครับเดี๋ยวสักหน่อยอีกไม่เกิน อาทิตย์หนึ่งตรงนี้ชาวบ้านชาวนาก็จะได้มาเกี่ยวข้าวกันแล้วนะเอ้าสนับสนุนข้าว ชาวนาสุรินทร์ครับสนับสนุนข้าวชาวนาสุรินทร์นะสินค้าโอท็อปสินค้าขายดิบขายดีข้าวหอมมะลิสุรินทร์หอมชื่นใจ กินแล้วก็จะติดอกติดใจนะ
นุ่ม
นุ่มอร่อยข้าวหอมเนี่ยโอ้โหทุ่งรวงทองครับ ข้าวกำลังจะเหลืองอร่ามครับ เนี่ยฮะข้าวหอมมะลิสุรินทร์ใครได้ทานแล้วจะติดอกใครได้ทานแล้วจะติดใจครับ
เพราะว่า
โอ้โหเนี่ย อันนี้เกี่ยวได้แล้วนะ
ได้แล้วเขาก็เอาไปตากไงคะ
ใช่ไหม
อืม
ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะ
นี่มาดูอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เยอะนี่
หอมหอม โอ้ยรวงสวยๆเนาะ
ใช่
กว่าจะได้ข้าวแต่เมล็ดนะฮะชาวนาไทยโดยเฉพาะชาวนาจังหวัดสุรินทร์บ้านผมต้องลำบากตรากตรำเนาะไหนจะไถนาไหนจะหว่านข้าวไหนจะเกี่ยวข้าวไหนจะน้ำท่วม
อือฮึ ไหนจะ ใส่ปุ๋ย
ไหนจะใส่ปุ๋ยเอาขอให้ปีนี้
ต้นทุนเยอะต้นทุนเยอะ
ราคาข้าวราคาสูงขึ้นสูงขึ้นราคาเอาเป็นแบบขายแล้วพอได้เหลือกำไรบ้างหลังจากหักค่าใช้จ่ายค่าปุ๋ยค่าไถค่าอะไรแล้วนะเป็นกำลังใจให้ชาวนาไทยเป็นกำลังใจให้ชาวนาสุรินทร์กันครับนี่ฮะ
อืม
ข้าวสุดยอดเลยปีนี้นะอันนี้ข้าวหอมมะลิกข15นะโอ้โหนะ เนี่ย ในนี้ใน1เม็ดมาดูตุ๊กกี้ ออกมากินได้เลยนะ นี่ฮะหอม ยังไม่หุงเลยหอมแล้ว มีหอมของกลิ่นไอข้าว หอมมะลินะฮะข้าวเปลือกนะเขาเกี่ยวเสร็จเขาก็จะต้องเอาไปตาก สัก 2-3 แดดแล้วก็เอาไปขายหรือเอาไปขึ้นยุ้งนี่ฮะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ปีนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะดูแกะสดๆเนี่ยนะฮะแกะสดๆอุดมสมบูรณ์นะ
อ๋อ
เม็ด ยวงเม็ดยาวเม็ดใหญ่นะข้าวหอมมะลิสุรินทร์วันนี้ต้องขอบคุณ คุณยายเวิร์นเนาะให้ข้าวหอมมะลิเรามา1กระสอบปุ๋ยให้เราได้ไปทานกันนะ
ใช่ ข้าวใหม่
ข้าวใหม่ เขาบอกว่าข้าวใหม่ปลามันใช่ไหมช่วงนี้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะตอนนี้ในนามีข้าวและในนาก็มีปลาด้วยช่วงนี้นะปลาช่อนปลานิลปลาดุกปลาอะไรเยอะแยะสารพัดปลานะกุ้งหอยปูปลาเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ครับจังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมีปลอดสารพิษส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะ ครับ
ถึงนะ
ให้ดูข้าวที่กำลังตากอันนี้เป็นข้าวของพี่สาวอาจารย์ทาเยนะกำลังตากสัก 2-3 แดดเสร็จแล้วก็จะสี เอาไปแจกให้กับ FC แฟนคลับสายบุญ SURINTV
เป็นของฝากของที่ระลึก
ที่มาร่วมงาน ในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะเป็นของฝันเป็นของฝากเป็นของดีเมืองสุรินทร์ข้าวหอมมะลิจาก จังหวัดสุรินทร์เนี่ยกำลังตากนะ คุณยายคุณป้าก็กำลังตาก ข้าวกันอยู่ช่วงนี้จังหวัดสุรินทร์ก็
เกี่ยวข้าวแล้ว
เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะข้าวนาปีอ่ะก็ขอให้ ขายดิบขายดีเนาะ
ข้าวมีราคา
ชาวนา ข้าวมีราคานะ
ตอนนี้ข้าวกิโลละ8 บาท
ไม่รู้ <laughs> กี่บาทก็ไม่รู้
เหนื่อยแทนชาวนามากเลยค่ะสู้ๆนะคะ
โอเคครับ พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย ท่องไว้นะ ทุกคนครับท่องไว้พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
คืนนี้นะคะคืนนี้
คืนนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะทางช่อง SURINTV ครับ เลขสร้างบุญ 23:35 นาทีเจอกันแน่
ดึกมาก
เลขสร้างบุญปักหมุดรอฮะสำหรับคนที่เป็น FC คนที่เป็นแฟนคลับเลขสร้างบุญไม่ควรพลาดกดกระดิ่ง YouTube ช่อง SURINTV ไว้เอาไว้เลยครับ ไปทุกกี้ไป มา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 เร็ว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  <laughs>